อยากมีเงิน 50,000 ใน 1 ปีเริ่มแบบนี้ คุณรู้ไหม แค่มีเงินเดือน 8,000 ถึง 10,000 บาท ก็สามารถเก็บเงินได้ถึง 50,000 ภายใน 1 ปี ถ้าคุณเริ่มจากสิ่งนี้ ไม่ต้องรอลอตเตอรี่ ไม่ต้องหางานเพิ่ม แค่ปรับมุมมองการเงินใหม่ วันนี้เราจะพาคุณวางแผนแบบจับต้องได้จริง เก็บเงินไปทีละก้าวจนถึง 50,000 ใน 1 ปี บทที่ 1 ตั้งเป้าให้ชัด เงิน 50,000 ภายใน 12 เดือนเริ่มยังไงให้เป็นไปได้จริง คุณไม่มีทางเดินไปถึงเป้าหมาย ถ้าคุณไม่รู้ว่าตัวเองจะไปที่ไหน นี่คือประโยคที่ฟังดูธรรมดา แต่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน หลายคนฝันอยากเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งในชีวิต บางคนอยากเก็บ 10,000 บาท บางคนอยากเก็บ 100,000 บาท แต่สุดท้ายพอถึงสิ้นปีเงินในบัญชีกลับเป็นศูนย์ เพราะพวกเขาไม่ได้ตั้งเป้าให้ชัด และไม่มีแผนที่ชัดเจนว่าจะไปถึงยังไง วันนี้เราจะพาคุณปลุกเป้าหมายทางการเงินให้กลายเป็นของจริง และเราจะพาคุณวางแผนรายวันรายเดือนอย่างง่ายที่สุด เพื่อให้เป้าหมาย 50,000 บาทใน 1 ปี ไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป 1. เปลี่ยนคำว่าอยากเก็บเงินให้กลายเป็นเป้าหมายจริง ลองถามตัวเองแบบนี้ คุณอยากมีเงินเก็บเท่าไหร่ ภายในกี่เดือน เพื่ออะไร เช่น ฉันอยากเก็บเงิน 50,000 บาทภายใน 12 เดือน เพื่อมีเงินสำรองฉุกเฉิน และเป็นก้าวแรกสู่การลงทุนในอนาคต คำตอบนี้ต่างจากการพูดลอยๆ ว่าอยากมีเงินเก็บ เพราะมันมีตัวเลขชัดเจน มีระยะเวลาชัดเจน และมีเหตุผลรองรับ 2. สูตร แบ่งเป้าหมายปี เดือน สัปดาห์ วัน เงิน 50,000 ใน 1 ปี อาจดูเยอะในความรู้สึก แต่ถ้าเราย่อยมันลงมามันจะกลายเป็นภารกิจที่เป็นไปได้ แผนการแบ่งเป้าแบบง่ายที่สุด เป้าหมายปี 50,000 ต่อเดือน 50,000 หาร 12 เท่ากับประมาณ 4,167 ต่อสัปดาห์ 4,167 หาร 4 เท่ากับประมาณ 1,042 ต่อวัน 1,042 หาร 7 เท่ากับประมาณ 149 แปลว่า ถ้าคุณเก็บเงินได้วันละ 150 เท่านั้น ภายใน 1 ปีคุณจะมีเงินเก็บครบ 50,000 นี่คือเหตุผลที่เราต้องย่อยเป้าใหญ่ให้เล็กลง เพราะสมองมนุษย์รับมือกับสิ่งที่จับต้องได้ ได้ดีกว่า สิ่งที่ใหญ่เกินตัว 3. เริ่มจากวิธีง่ายที่สุด ออมก่อนใช้ไม่ใช่เหลือค่อยเก็บ นี่คือพฤติกรรมที่ทำให้คนเก็บเงินไม่สำเร็จเสียทีเดียว เงินเดือนออกใช้จ่ายตามปกติ เหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ แบบนี้จะไม่เคยเหลือ เพราะความต้องการของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด ให้เปลี่ยนใหม่เป็น เงินเดือนออกหักเก็บก่อนทันที ที่เหลือคือเงินที่ใช้ได้ เช่น ถ้าเงินเดือนคุณ 9,000 บาท ตั้งใจจะเก็บเดือนละ 1,000 บาท พอเงินเดือนเข้าให้โอน 1,000 เข้าบัญชีเก็บทันที ที่เหลือ 8,000 บาทคือสิ่งที่คุณใช้ได้ วิธีนี้จะช่วยให้คุณไม่ต้องใช้แรงจิตใจต้านความอยาก เพราะเงินสำหรับใช้คือเงินที่ถูกหักแล้วนั่นเอง 4. เทคนิค reverse planning เริ่มจากจุดหมายถอยกลับสู่ปัจจุบัน เทคนิคนี้นิยมใช้ในหมู่ผู้บริหารนักวางแผนธุรกิจและคนที่เปลี่ยนเป้าหมายเป็นจริงได้เสมอ วิธีทำ reverse planning 1. ตั้งเป้าหมายสุดท้ายให้ชัด มีเงินเก็บ 50,000 ใน 12 เดือน 2. ถอยกลับว่า 6 เดือนควรมีเท่าไหร่ 25,000 บาท 3 แล้วถอยกลับมาอีก 3 เดือนควรมีเท่าไหร่ 12,500 บาท 4 แปลว่าเดือนแรก ควรเก็บได้ขั้นต่ำ 4,000 ถึง 4,500 บาท 5 ถ้าเก็บไม่ได้ตามแผน ปรับใหม่ทันที ไม่ใช่รอจบปีแล้วพลาด วิธีคิดแบบนี้จะทำให้คุณคุมเกมทางการเงินได้อย่างแท้จริง และคุณจะรู้ทันทีว่า การเก็บเงินคือการวางแผนไม่ใช่แค่การอดทน 5. ตั้งบัญชีเฉพาะกิจสำหรับเงิน 50,000 บาทนี้ อย่าเอาเงินเก็บไว้ปนกับบัญชี ใช้งานประจำเด็ดขาด บัญชีเก็บ ควรมีลักษณะดังนี้ แยกบัญชีออกจากบัญชีใช้จ่าย ไม่มีบัตร ATM หรือบัตรเดบิต ไม่เชื่อมกับแอปช้อปปิ้งหรือพร้อมเพย์ ถ้าให้ดีให้เป็นบัญชีดิจิทัลที่ให้ดอกเบี้ย เช่น SCB Easy Saving TTB All Free และอื่นๆ เป้าหมายคือทำให้เงินก้อนนี้ยากที่จะถอน และไม่ดึงไปใช้โดยไม่รู้ตัว 6. ใช้พลังของการเริ่มต้นเร็วให้ได้เปรียบคนอื่น ถ้าคุณเริ่มตอนนี้เลยคุณจะได้เปรียบอย่างมหาศาล เพราะสิ่งที่ทำให้คนเก็บเงินไม่ได้ ไม่ใช่เพราะรายได้ แต่เพราะผัดวันประกันพรุ่ง คนจำนวนมากบอกว่า เดี๋ยวเดือนหน้าเริ่ม แต่สุดท้ายไม่เคยเริ่มเลยแม้แต่เดือนเดียว คุณไม่ต้องรอให้พร้อม 100%แค่เริ่มวันนี้ด้วยเงิน 100 บาท แล้วคุณจะตกใจกับผลลัพธ์ในอีก1ปีข้างหน้า 7 ทดลอง 7 วันแรก ทดสอบวินัยแบบไม่กดดัน เราขอท้าให้คุณทำ challenge 7 วันแรกแบบง่ายที่สุด วันที่ 1 เก็บ 10 บาท วันที่ 2 เก็บ 20 บาท วันที่ 3 เก็บ 30 บาท เพิ่มขึ้นวันละ 10 บาท วันที่ 7 เก็บ 70 บาท รวมแล้วแค่ 7 วัน คุณจะมีเงินเก็บ 280 บาท และคุณจะเริ่มมีความรู้สึกว่า การเก็บเงินมันไม่ยากอย่างที่คิด จากนั้นจึงค่อยเข้าสู่การวางแผนเดือนต่อเดือนในบทถัดไป สรุป การมีเงิน 50,000 ภายใน 12 เดือน เริ่มจากการมีเป้าหมายที่ชัดและแผนที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่หวังว่าเงินจะเหลือ แต่ต้องบังคับให้มันเหลือ ตั้งแต่ต้นทาง บทที่ 2 สำรวจพฤติกรรมการใช้เงินในแต่ละวันแบบละเอียด เงินไม่ได้หายไปไหน แต่มันแค่หายไปกับเรื่องเล็กๆ ที่คุณไม่เคยนับรวม การจะเก็บเงินให้ได้ 50,000 บาทใน 1 ปี ไม่ใช่แค่เรื่องของการตั้งเป้าหรือความตั้งใจเท่านั้น 1. เริ่มจากจดทุกบาททุกสตางค์แบบไม่ต้องเครียด ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ และไม่จำเป็นต้องใช้สมุดบัญชีหนาๆ คุณสามารถจดใช้เงินได้ 3 วิธีหลัก 1. ใช้แอปมือถือเช่น Money Lover Wallet Spendee 2. จดมือในสมุดเล่มเล็ก ขนาดพกใส่กระเป๋าได้ 3. ใช้ Google Sheets หรือ Excel ง่ายๆ เพื่อชอบความเป็นระบบ สิ่งที่ต้องจดในทุกวัน ใช้ไปกับอะไร เช่นกาแฟ อาหาร ค่าเดินทาง จำนวนเงินเท่าไหร่ จำเป็นหรือไม่จำเป็น ใช้เวลาแค่วันละ 3 นาที แต่จะทำให้คุณตาสว่างกับวิธีที่เงินค่อยๆหายไป 3. แบ่งรายจ่ายออกเป็น 3 ประเภท เพื่อดูว่าคุณใช้เงินไปกับสิ่งไหนบ้าง และจะตัดหรือลดจากส่วนไหนได้ ประเภทของรายจ่าย 1. จำเป็น needs ค่าเช่า ค่าอาหารหลัก ค่าเดินทางไปทำงาน 2. อยากได้ Wants กาแฟพิเศษ กินบุฟเฟ่ต์เครื่องสำอางของเล่น 3 ไม่จำเป็นเลย Waste ซื้อของแล้วไม่ได้ใช้ เสียค่าปรับ ลืมจ่ายบิล ให้คุณลองไฮไลท์หรือทำสัญลักษณ์ไว้ แล้วคุณจะรู้ว่ากลุ่มไหนควรควบคุมให้มากที่สุด 4. เปลี่ยนจาก ขอให้เหลือจัดการให้พอดี หลายคนมักจบเดือนด้วยคำว่าทำไมเงินหมดอีกแล้วนะ นั่นเพราะคุณใช้แบบไม่รู้ตัว และไม่ได้มีแผนการว่าควรใช้เท่าไหร่ต่อวัน วิธีง่ายๆ ตั้งงบรายวัน เช่นวันละ150 บาท ถ้าใช้ไม่หมดให้เก็บส่วนเกิน ถ้าใช้เกินต้องลดในวันถัดไป เช่นวันจันทร์ใช้ 130 บาท แปลว่ามีเก็บเพิ่ม 20 บาท วันอังคารใช้ไป 160 บาท ก็ยังพอถัวกันได้ นี่คือการควบคุมตัวเองแบบไม่อึดอัดและยังสนุกด้วย 5. เคสตัวอย่างคนเงินเดือน 9,000 บาท แต่เก็บได้เดือนละ 2,000 บาท ชื่อสมมุติพี่เจี๊ยบ อายุ 32 ปี ทำงานโรงงานรายได้ 9,000 บาท ก่อนหน้านี้พี่เจี๊ยบไม่เคยเก็บเงินได้เลย แต่หลังจากเริ่มจดรายจ่าย 1 เดือนเต็ม พบว่าค่าของกินเล่นเฉลี่ยวันละ 40 บาท เดือนละ 1,200 ค่าส่ง Grab Food Panda เดือนละ 1,000 ค่าเสื้อผ้าสั่งออนไลน์เดือนละ 800 พอเห็นแบบนี้ พี่เจี๊ยบก็ตัดสินใจลดกินของเล่นเหลือแค่สัปดาห์ละ 2 ครั้ง ลดค่าขนส่ง โดยออกไปซื้อเอง หยุดซื้อของออนไลน์ที่ไม่จำเป็น ผลลัพธ์ พี่เจี๊ยบประหยัดได้เดือนละ 2,000 บาท ภายใน 1 ปี เก็บได้เกิน 24,000 บาท ทั้งที่เงินเดือนเท่าเดิมเป๊ะ 6. เทคนิค พกเงินสด เพื่อคุมค่าใช้จ่ายได้ดีกว่า บัตรเดบิต บัตรเครดิตทำให้คนใช้เงินง่ายเกินไป เพราะคุณไม่รู้สึกว่าเงินออกไปแล้ว ให้ทดลองใช้ระบบเงินสด เช่น แยกซองเงินรายวัน พกแค่วันละ 200 บาท ถ้าเงินหมดเท่ากับหมดสิทธิ์ซื้อของเพิ่ม การเห็นเงินหายไปจริงๆ จากกระเป๋า จะทำให้สมองสั่งหยุดใช้ง่ายกว่าการรูดบัตรหรือโอนเงิน 7. ใช้เทคนิค 3 คำถามก่อนจ่ายเงิน ทุกครั้งที่คุณจะซื้ออะไรให้ถามตัวเองว่า 1. ต้องใช้ตอนนี้ไหม 2. มีของแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า 3. ถ้าไม่ซื้อจะเดือดร้อนไหม ถ้าคำตอบคือ ไม่แน่ใจ 2 ข้อขึ้นไป ให้พักไว้ก่อน 1 วัน 90% ของสิ่งที่เราซื้อโดยไม่ได้วางแผนจะกลายเป็นของที่ไม่จำเป็นในอีกไม่กี่วัน 8. สร้างนิสัย คิดก่อนใช้ ให้กลายเป็นระบบอัตโนมัติ การจดและทบทวนการใช้เงินจะค่อยๆ เปลี่ยนพฤติกรรมคุณแบบไม่รู้ตัว 9. ทำทุกอย่างให้ง่ายเพื่อให้ทำได้ทุกวัน อย่าพยายามให้สมบูรณ์แบบตั้งแต่ต้น เพราะคุณจะท้อและเลิกกลางทาง สรุป การสำรวจพฤติกรรมการใช้เงินคือกระจกที่สะท้อนว่าเงินคุณหายไปกับอะไรและจะเรียกมันกลับมาได้ยังไง บทที่ 3 เริ่มต้นกองทุนส่วนตัวสร้างบัญชีออมเงินแยกโดยเฉพาะเงินที่คุณตั้งใจเก็บ ควรอยู่ในที่ที่คุณแตะไม่ถึงง่ายๆ เพราะถ้าเงินเก็บกับเงินใช้ปะปนกัน สุดท้ายมันจะถูกใช้หมด เมื่อคุณตั้งเป้าชัดแล้ว และรู้จักพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเองแล้ว ขั้นต่อไปคือ การแยกบัญชีออมเงินอย่างเป็นระบบ เพื่อไม่ให้เงินที่ตั้งใจเก็บหลุดมือ ไปกับรายจ่ายที่ไม่ได้วางแผน บทนี้จะพาคุณรู้จักวิธีสร้างบัญชีออมแบบจับต้องได้ พร้อมเทคนิคต่างๆ ที่ช่วยให้เงินก้อนนี้โตขึ้นทุกเดือน 1. ทำไมต้องแยกบัญชี เพราะสมองเราชอบโกงตัวเอง เมื่อเห็นยอดเงินในบัญชีรวมกันเยอะ เราจะคิดว่าใช้ได้นี่นา แต่จริงๆ แล้วมันควรเป็นเงินเก็บ เช่น คุณมีเงินเดือนเข้า 10,000 บาท อยากเก็บเดือนละ 2,000 บาท แต่ถ้าใช้บัญชีเดียวกัน คุณจะเผลอใช้ 10,000 ทั้งก้อนโดยไม่รู้ตัว การแยกบัญชีคือการสร้างรั้วให้เงินเก็บอยู่รอดปลอดภัย โดยคุณจะไม่หยิบมันมาใช้ง่ายเหมือนเดิมอีกต่อไป 2. วิธีเลือกบัญชีออมเงินที่เหมาะกับคุณ บัญชีออมเงินไม่จำเป็นต้องเป็นบัญชีพิเศษอะไรเลย แต่ควรมีคุณสมบัติดังนี้ แยกจากบัญชีใช้จ่าย ไม่ผูกพร้อมเพย์ ไม่มีบัตร ATM หรือเดบิต ถอนยากนิดหน่อยเท่ากับดี ดูดอกเบี้ยพอประมาณแม้ไม่เยอะก็ดีกว่า 0% 3. วิธีตั้งบัญชีอัตโนมัติ ให้โอนเงินเก็บทุกเดือน คุณไม่ควรไว้ใจความตั้งใจของตัวเอง ควรใช้ระบบบังคับโอน เพื่อไม่ต้องตัดสินใจใหม่ทุกเดือน 4. เทคนิคบัญชีหลายเป้าหมายสำหรับคนอยากเก็บหลายแบบ ถ้าคุณมีมากกว่า1เป้าหมาย เช่น อยากเก็บเงินสำรองฉุกเฉิน อยากเก็บเงินเที่ยว อยากเก็บเงินซื้อของชิ้นใหญ่ 5. ทำบัญชีลับสำหรับตัวเองไม่บอกใครรู้ นี่คือเทคนิคที่ใช้ได้ผลดีอย่างน่าเหลือเชื่อ คุณอาจตั้งชื่อบัญชีแปลกๆ เช่น บัญชีสงวนไว้ตอนจน อย่าแตะ นี่ไม่ใช่เงินคุณ เงินเพื่ออนาคต หรือจะใช้ชื่อจริงจังอย่าง เงินเกษียณ เงินลงทุน ชีวิตใหม่ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้สมอง ไม่กล้าแตะเงินก้อนนี้ง่าย ๆ เป็นกลยุทธ์จิตวิทยาเล็กๆ แต่ได้ผลมาก 6. ใช้แอป ช่วยเก็บเงินแบบอัตโนมัติ นอกจากบัญชีธนาคารแล้ว ยังมีแอปไทยและต่างชาติที่ช่วยบังคับออมได้ดี 7. เก็บแบบไหนปลอดภัยกว่าเก็บในบ้าน บางคนยังใช้กล่องออมเงินหรือขวดน้ำในการเก็บ แม้ดูเป็นระบบที่จับต้องได้ แต่มีข้อเสียหลักคือ เสี่ยงหายถูกขโมย ตัวเองแอบหยิบใช้บ่อย ไม่ได้ดอกเบี้ย 8. เทคนิค บัญชีซ้อนบัญชีสำหรับคนที่ใจอ่อน ถ้าคุณเป็นคนประเภทห้ามใจไม่อยู่ ให้ใช้ระบบดังนี้ 1. บัญชีเงินเดือน 2. โอนเข้าบัญชีใช้จ่ายบัญชี A 3. โอนเข้าบัญชีเก็บ บัญชี B อัตโนมัติ สรุป เงินเก็บจะโตได้ไม่ใช่เพราะคุณอดทน แต่เพราะคุณสร้างระบบที่ช่วยคุณอดใช้ การมีบัญชีแยกที่ปลอดภัย ระบบโอนอัตโนมัติ และการตั้งเป้าชัดในแต่ละบัญชี คือกุญแจสำคัญสู่เป้าหมาย 50,000 บาทใน 1 ปี บทที่ 4 ลดค่าใช้จ่ายแบบไม่ต้องฝืนใจ หลายคนเข้าใจผิดว่าการประหยัดหรือการลดค่าใช้จ่าย หมายถึงการต้องทนลำบาก กินมาม่าทุกวัน ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้ใช้ชีวิต และต้องอดทนกับความอยากของตัวเองเสมอไป แต่ความจริงคือการลดรายจ่ายที่ได้ผลในระยะยาวไม่จำเป็นต้องฝืนใจตลอดเวลา แถมยังทำให้คุณมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นได้อย่างไม่รู้สึกอึดอัด วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเราจะลดรายจ่ายโดยไม่ต้องฝืนใจได้ยังไงบ้าง 1. เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องความสุข เริ่มต้นด้วยการสำรวจตัวเองก่อนว่า อะไรคือความสุขปลอม ที่คุณจ่ายเงินเพื่อให้รู้สึกดีเพียงชั่วคราว อะไรคือความสุขจริง ที่ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเลย เช่น การซื้อของออนไลน์ตอนดึกๆ แค่เพื่อคลายเครียด นั่นคือความสุขปลอม การเดินเล่นในสวน ดูพระอาทิตย์ตก พูดคุยกับคนที่คุณรัก ความสุขจริง เมื่อคุณแยกสองสิ่งนี้ออก คุณจะรู้ว่าค่าใช้จ่ายหลายอย่างไม่จำเป็นเลย แค่คุณเบี่ยงเบนความสนใจไปยังสิ่งที่เติมใจได้จริง 2. ใช้หลักไม่ซื้อทันที ลดของฟุ่มเฟือยได้มหาศาล ก่อนจะซื้อของอะไรให้ถามตัวเองว่า เราต้องใช้มันวันนี้เลยไหม ถ้าเรารออีก 3 วันยังอยากได้อยู่ไหม มีของที่บ้านที่ทำหน้าที่เดียวกันได้อยู่แล้วหรือเปล่า หากตอบไม่ได้ว่าจำเป็นจริง ๆ ให้ใช้กฎ 3 วัน หยุดรอก่อน 3 วัน ถ้ายังอยากได้อยู่ ก็พิจารณาอีกทีหนึ่ง หลายครั้งคุณจะลืมมันไปเลย และนั่นคือเงินที่คุณยังเก็บไว้ได้ 3. จัดหมวดหมู่ค่าใช้จ่าย แล้วบีบหมวดที่เปลืองที่สุด ให้คุณลองจดบันทึกรายจ่าย 1 เดือน แล้วแบ่งออกเป็นหมวด เช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าช้อปปิ้ง ค่าบันเทิง ค่าแก้เหงา เช่นกาแฟ GrabFood ซื้อของจุกจิก แล้วดูว่าหมวดไหนใช้เงินเยอะที่สุดโดยไม่จำเป็น เช่น ค่ากาแฟเดือนละ 1,800 บาท ถ้าคุณชงเองเหลือแค่ 300 บาท นั่นคือคุณลดรายจ่ายได้ 1,500 บาทต่อเดือน หรือ 18,000 บาทต่อปีแล้วนะ 4. ใช้เทคนิคเปลี่ยนไม่ตัด การลดรายจ่ายไม่จำเป็นต้องตัดทิ้งหมด แค่เปลี่ยนให้ฉลาดขึ้น 5. ซื้อแบบมีสติใช้หลัก 3 ข้อก่อนจ่ายเงิน ก่อนรูดบัตร ก่อนกดชำระเงิน ให้ถาม 3 ข้อนี้ 1. เรามีเงินสำรองพอไหม ถ้าเกิดฉุกเฉิน 2. เราจะยังใช้ของชิ้นนี้อีก 6 เดือนข้างหน้าไหม 3. สิ่งนี้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นในระยะยาวหรือแค่รู้สึกดีชั่วครู่ 6. เลิกเปรียบเทียบกับคนอื่น เท่ากับเงินเก็บเพิ่มขึ้นทันที หลายคนเสียเงินเพราะคำว่า ไม่อยากน้อยหน้า เห็นเพื่อนซื้อมือถือใหม่เราก็อยากได้ เห็นคนอื่นไปเที่ยว เราก็จองทริปตาม แต่ความจริงคือ คนอื่นไม่ได้มาแบ่งจ่ายหนี้ให้เราสักบาท 7. รางวัลคือเป้าหมายใหญ่ไม่ใช่ของเล็กๆ อย่าหลอกตัวเองด้วยของเล็กๆบ่อยๆ เช่นออมได้ 100 บาท เดี๋ยวให้รางวัลตัวเองด้วยการซื้อของ 500 บาท แต่ให้ยืดความสุขออกไป และบอกตัวเองว่า ฉันจะให้รางวัลตัวเอง สรุป ลดรายจ่ายแบบไม่ฝืนใจทำได้จริง อย่าตัดแต่ให้เปลี่ยน อย่าฝืน แต่ให้เปลี่ยนมุมมอง อย่ารู้สึกว่าประหยัดคือทุกข์ แต่ให้คิดว่าฉันกำลังลงทุนเพื่ออิสระทางการเงินในอนาคต การมีเงินเก็บ 50,000 ใน 1 ปี ไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้ แต่เป็นเรื่องของ การใช้เงินอย่างฉลาดด้วย บทที่ 5 เปลี่ยนรายจ่ายฟุ่มเฟือยให้กลายเป็นรายได้ การเก็บเงินไม่ใช่แค่ประหยัดอย่างเดียว แต่คือการจัดการทรัพยากรที่เรามีให้เกิดประโยชน์สูงสุด และในบทนี้เราจะพาคุณเปลี่ยนรายจ่ายที่เคยทำให้เงินหายไป ให้กลายเป็นช่องทางหาเงินกลับมาได้ แบบที่คุณอาจไม่เคยนึกถึงมาก่อน 1. วิเคราะห์รายจ่ายที่สามารถเปลี่ยนเป็นรายได้ ลองเปิดแอปบัญชีรายรับรายจ่ายของคุณ หรือสมุดที่จดไว้ แล้วดูรายการที่คุณจ่ายซ้ำๆทุกเดือน เช่น ค่ากาแฟทุกเช้า ค่าอาหาร food delivery ฉันสามารถเปลี่ยนสิ่งนี้ให้มันหาเงินกลับมาให้ฉันได้ไหม ตัวอย่างเช่น กาแฟ เปลี่ยนจากการซื้อกินมาทำเอง แล้วรีวิวลง TikTok หรือ YouTube สอนทำกาแฟใช้แค่มือถือกับแสงธรรมชาติ คอร์สออนไลน์ เรียนให้จบ แล้วนำความรู้มาทำอีบุ๊กหรือคลิปแบ่งปันสาระ เสื้อผ้าแฟชั่นถ่ายรูปลง IG สร้างเพจรีวิวแฟชั่นมือสอง หรือเปิดร้านขายของที่ไม่ได้ใช้ ใช้มือถือแพง หารายได้จากมือถือ เช่น รับพิมพ์งาน รับจ้างตอบแชท รับแปลภาษา รับออกแบบ 2. ใช้แนวคิด จ่ายแล้วต้องคืนทุน กับทุกการใช้เงิน ก่อนจะจ่ายอะไร ให้ถามตัวเองว่า ของชิ้นนี้จะคืนทุนให้ฉันได้ยังไง ถ้าตอบไม่ได้เท่ากับหยุดก่อน ถ้าตอบได้เท่ากับลงมือเลย แล้วพยายามให้คืนทุนเร็วที่สุด ตัวอย่างเช่น ซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ เท่ากับเอามาทำงานพิเศษ ทำกราฟิก ขายฟอนต์ รับตัดต่อ ซื้อหนังสือพัฒนาตัวเองเท่ากับอ่านจบแล้วสรุปลงเพจ หรือทำรีวิว ซื้อกล้องเล็กๆ เท่ากับสร้างคอนเทนต์ภาพวิดีโอ สร้างรายได้จาก YouTube หรือ TikTok คนที่เก็บเงินเก่งมักคิดว่าทุกการใช้เงินคือการลงทุน ไม่ใช่แค่ใช้เพราะอารมณ์ แต่ใช้เพราะคาดการณ์ผลตอบแทนได้ 3. ใช้แนวทาง reuse resell rent ของที่คุณมีอยู่แล้วอย่าเพิ่งรีบทิ้ง ลองคิดดูว่าคุณสามารถ reuse นำกลับมาใช้ใหม่ ตัดเสื้อผ้าเก่าให้กลายเป็นของใช้ resell ขายต่อ ของที่ไม่ได้ใช้แล้ว เท่ากับเงินก้อนในมือ rent ให้เช่า กล้องอุปกรณ์กีฬา เครื่องมือทำงานบางอย่าง มีคนอยากเช่าเสมอ มีคนที่เก็บเงินได้ 10,000 ถึง 30,000 บาท จากการเคลียร์บ้านขายของเก่า ทั้งที่เดิมที ตั้งใจจะเอาไปบริจาคหรือลืมทิ้งไป 4 รายจ่ายที่เปลี่ยนเป็น passive income ได้ บางคนจ่ายเงิน ซื้อความรู้ ซื้อโปรแกรม หรือซื้อเครื่องมือทำงาน แล้วใช้มันสร้างรายได้แบบไม่ต้องลงแรงตลอดเวลา เช่น ซื้อคอร์สเรียนตัดต่อ ทำคอนเทนต์ เปิดช่อง YouTube ได้รายได้จากโฆษณา ซื้อ Canva Pro ออกแบบเทมเพลตขาย ซื้อโดเมนเว็บไซต์ สร้างบล็อกให้คนเข้า แล้วรับโฆษณา แม้จะเริ่มต้นเล็กๆ วันละไม่กี่บาท แต่พอสะสมไปเรื่อยๆ ก็เป็นเงินก้อนใหญ่ที่ไม่ต้องแลกเวลาด้วยเสมอไป สรุปแนวคิด เปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้ หยุดใช้เงินโดยไม่หวังผลตอบแทน รายจ่ายที่ดีเท่ากับต้องคืนทุน หรือสร้างรายได้กลับมา เริ่มจากสิ่งรอบตัวง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนเพิ่ม ฝึกคิดว่าเงินทุกบาทคือ ต้นทุน ไม่ใช่ค่าใช้จ่าย บทที่ 6 ลงมือหาเงินวันละ 100 บาท ด้วยวิธีง่ายที่สุด ถ้าคุณเคยคิดว่าหาเงินวันละ100บาทมันยาก ลองเปลี่ยนมุมมองดูใหม่ครับ เพราะจริงๆแล้ว การหาเงินวันละ100บาท ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีใหญ่โต ไม่ต้องมีทุนหลักพันหรือหลักหมื่น ไม่ต้องลาออกจากงานประจำ หรือเปลี่ยนชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ สิ่งที่ต้องใช้มีเพียงแค่ 3 อย่างเท่านั้น 1. มือถือที่คุณใช้อยู่ตอนนี้ก็พอดี 2. อินเทอร์เน็ต 3. เวลาอย่างน้อยวันละ 1 ชั่วโมง 1. งานแรกตอบแบบสอบถามออนไลน์ เว็บไซต์เช่น YouGov Toluna Ipsos iSay หรือแบบสอบถามจากแอปมือถือบางแอป 2 งานที่ 2 เขียนรีวิวสินค้าแชร์ประสบการณ์ลงในแพลตฟอร์ม เว็บหรือเพจบางแห่งยินดีจ่ายเงินให้คุณถ้าเขียนรีวิวดีๆ หรือลงรีวิวใน Shopee Lazada แล้วแนบลิงก์ Affiliate ก็ได้เงิน ใช้มือถือถ่ายรูปสินค้าบวกพิมพ์บรรยายสั้นๆ เท่ากับ รายได้เสริมง่ายๆ 3 งานที่ 3 ถ่ายรูปขายบนแพลตฟอร์ม Stock Photo ถ่ายด้วยมือถือก็ขายได้ เช่นบน Shutterstock Adobe Stock iStock รูปสิ่งของทั่วไป เช่น แก้วน้ำ ต้นไม้ แมว หรือมือเขียนสมุดยังมีคนซื้อ รายได้เป็นแบบ Passive Income ยิ่งอัปโหลดเยอะยิ่งมีโอกาสขายซ้ำ 4 งานที่ 4 รับจ้างพิมพ์งาน แปลงไฟล์ แปลข้อความ ประกาศรับงานในกลุ่ม Facebook หรือเว็บไซต์ เช่น Fastwork Freelance Bay Fiverr งานเริ่มต้นบางชิ้นจ่าย 50-200 บาท ใช้เวลาทำประมาณ 1-2 ชั่วโมงต่อชิ้น 5 งานที่ 5 ขายของที่บ้านที่ไม่ใช้แล้ว ถ่ายภาพสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ เช่น เสื้อผ้า หนังสือ เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า แล้วโพสต์ขายใน Marketplace เริ่มต้นจากของในบ้านไม่ต้องลงทุน ถ้าขายได้วันละ 1 ชิ้น ชิ้นละ 100 บาท ก็ถึงเป้าแล้ว 6 งานที่ 6 รับพิมพ์ออกแบบ quote แรงบันดาลใจ ขายออนไลน์ ใช้แอป Canva ในมือถือ ออกแบบ quote ง่ายๆ ขายเป็นไฟล์ดิจิทัลใน Etsy หรือ Shopee สร้างแบบหนึ่งครั้งขายได้หลายครั้ง สรุป หา100เดียวต่อวันไม่ใช่เรื่องยาก ในแต่ละวันคนเรามักเสียเวลาเลื่อนมือถือ ดูคลิป ดูโพสต์ต่างๆ ไปโดยไม่ได้อะไรกลับมา แต่ถ้าแค่ปรับใช้เวลา1ชั่วโมงจากสิ่งที่เปลืองเวลามาสร้างรายได้ คุณจะมีเงิน 100 บาทต่อวัน หรือมากกว่านั้นโดยไม่รู้ตัว และถ้าทำได้ทุกวันภายใน 365 วัน คุณจะได้มากกว่า 36,500 บาท ซึ่งเมื่อรวมกับเงินที่คุณประหยัดจากรายจ่าย และเงินจากช่องทางอื่นอีกนิดหน่อย เป้าหมาย 50,000 บาทใน 1 ปีก็อยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด บทที่ 7 เปลี่ยนเงิน 100 บาทต่อวัน ให้กลายเป็น 50,000 บาทใน 1 ปี เมื่อเราเริ่มลงมือหาเงินวันละ 100 บาทอย่างต่อเนื่องแล้ว ขั้นตอนถัดมาคือการจัดการกับเงินก้อนเล็กเหล่านี้ให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเงิน 50,000 บาทใน 1 ปี ซึ่งดูเผินๆอาจเป็นแค่การคูณเลขง่ายๆว่า 100 บาท x 365 วัน เท่ากับ 36,500 บาท แต่ความจริง ถ้าเรารู้จักต่อยอดรายได้ และป้องกันการรั่วไหลของเงิน เราจะสามารถเก็บได้มากกว่า 50,000 บาทแน่นอน 1. สะสมทีละนิด แต่ต้องไม่แตะต้อง การเก็บเงินวันละ100 บาทจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าคุณยังคงหยิบมาใช้อยู่เรื่อยๆ ดังนั้นขั้นตอนแรกของบทนี้คือ เปิดบัญชีแยก1บัญชีสำหรับเก็บเงินโดยเฉพาะ หรือใช้แอปเก็บเงินแบบดิจิทัล เช่น เป๋าตัง ธนาคารออนไลน์ที่ไม่มีบัตร ATM โอนเงินทุกวัน หรือทุกสัปดาห์ตามยอดที่เก็บได้ ให้คุณตั้งกฎกับตัวเองว่า เงินในบัญชีนี้คือห้ามใช้เด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เว้นแต่เหตุจำเป็นจริงๆ เช่น ค่ารักษาพยาบาลหรือเหตุฉุกเฉินที่เกี่ยวกับชีวิตเท่านั้น การเก็บแบบไม่แตะต้องทำให้เงินสามารถสะสมได้ต่อเนื่องโดยไม่รั่วไหล 2. ทำรายรับเพิ่มขึ้นทุกไตรมาส ในช่วง 3 เดือนแรกของการเก็บเงิน เราอาจเก็บได้วันละ 100 บาท แต่เมื่อผ่านไป 90 วัน คุณจะเริ่มรู้วิธีหารายได้มากขึ้น เช่น ทำของขายออนไลน์ หางานฟรีแลนซ์ หางานเสริมหลังเลิกงาน ช่วงนี้แหละที่คุณควรเพิ่มเป้ารายวันจาก 100 บาท เป็น 150 หรือ 200 บาท หลีกเลี่ยงพฤติกรรมรั่วไหลทางการเงิน พฤติกรรมเหล่านี้ต้องหลีกเลี่ยงเด็ดขาด หากไม่อยากให้เงินเก็บหายไปอย่างไร้ร่องรอย ซื้อของแก้เครียด กดเงินมาใช้จากบัญชีเงินเก็บ ใช้โปรโมชั่นลดราคาเป็นข้ออ้างในการซื้อของที่ไม่ได้จำเป็น ยืมเงินจากเงินเก็บแล้วลืมคืน ใช้เงินก่อนแล้วค่อยคิดทีหลัง 4. ลงทุนเพิ่มเมื่อมีโอกาส ถ้าคุณสามารถเก็บเงินได้เกิน 50,000 บาทเร็วขึ้น เช่นภายใน 10 เดือน หรือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากอาชีพเสริม ให้คุณแบ่งเงิน 10-20% ไปลงทุนต่อยอด 5. สรุปเป้าหมายแบบเห็นภาพ บทที่ 8 ปรับ mindset เปลี่ยนความคิดเรื่องเงิน แล้วเงินจะเข้าหาคุณเอง ความแตกต่างที่สำคัญระหว่างคนที่เก็บเงินได้ กับคนที่เก็บเงินไม่เคยสำเร็จ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่หาได้ แต่อยู่ที่ความคิดต่อเงินของแต่ละคน แม้คุณจะมีรายได้น้อยหรือเริ่มจากศูนย์ ถ้าคุณคิดเรื่องเงินอย่างถูกต้อง เงินจะเริ่มอยู่กับคุณนานขึ้น และเข้ามาหาคุณบ่อยขึ้น 1. คนเก็บเงินเก่ง ไม่ได้เกิดมาพร้อมระเบียบวินัย แต่เกิดจากความเข้าใจเรื่องเงิน หลายคนเชื่อว่าต้องเป็นคนมีวินัยเท่านั้นถึงจะเก็บเงินได้ ความจริงคือ คนเก็บเงินเก่งส่วนใหญ่เคยเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่มาก่อน 3. Mindset ที่ทำให้เงินอยู่กับคุณได้นานขึ้น 1. เงินที่เก็บ เท่ากับความมั่นคง ไม่ใช่ความลำบาก อย่าให้คำว่าอดหรือประหยัดทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตขาดอะไร ให้มองว่าทุกบาทที่เก็บคือการซื้อความอุ่นใจในอนาคตและอิสระที่คุณจะไม่ต้องทำงานแบบหมดแรง 2. อย่าแข่งโชว์กับคนอื่น ให้แข่งสะสมกับตัวเอง หลายคนหมดเงินเพราะเปรียบเทียบกับคนอื่น ซื้อของที่ไม่จำเป็นเพื่อให้ดูไม่แพ้ใคร ให้เปลี่ยนมาคิดว่า ฉันจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วเท่าไหร่ นั่นคือการแข่งขันที่ชนะแล้วคุณได้กำไร 3. พูดกับเงินเหมือนเพื่อน ไม่ใช่ศัตรู เลิกคิดว่า เกลียดเงิน เงินมันทำให้เหนื่อย หรือไม่อยากสนใจเรื่องเงินมันเครียด เงินคือเครื่องมือไม่ใช่ศัตรู และถ้าคุณรักเงิน เงินก็จะรักคุณกลับมาหาคุณบ่อยๆ 3. เปลี่ยนภาษาที่ใช้กับตัวเองเท่ากับเปลี่ยนชีวิตทางการเงิน คำพูดสะท้อนความเชื่อและความเชื่อก็คือเข็มทิศของพฤติกรรม 4. ทำไม mindset ถึงสำคัญกว่ารายได้ เพราะคนที่คิดถูกแม้จะมีรายได้น้อยก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ แต่คนที่คิดผิดแม้จะหาได้เยอะ ก็หมดไปทุกเดือนโดยไม่รู้ตัว mindset คือจุดเริ่มต้นของทุกการกระทำและทุกการกระทำที่ถูกต้อง จะนำพาเงินเข้ามาในชีวิตคุณอย่างยั่งยืน บทที่ 9 ใช้ความอดทนเป็นเครื่องมือสร้างเงิน หลายคนรู้ว่าการมีเป้าหมายการเงินต้องใช้แผน ต้องมีวิธี ต้องมีรายได้ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ คือความอดทน ใช่ครับ ความอดทนไม่ใช่คำสวยหรู แต่มันคือพลังดิบที่ทำให้แผนการสำเร็จ 1. ความอดทนกับการใช้จ่าย การอดใจไม่ซื้อของที่อยากได้เป็นเรื่องยากมากในยุคนี้ แต่ถ้าคุณทำได้นั่นแหละคือกำไร ลองฝึกใช้เทคนิค รอ 7 วันก่อนซื้อ 2. ความอดทนกับรายได้ที่ยังไม่โต ช่วงแรกของการหารายได้เสริมหรือเก็บออม คุณอาจจะรู้สึกว่ามันช้ามาก เดือนแรกมีเงินแค่ 1,000 บาทในบัญชีออม แต่จงรู้ไว้ว่าความอดทนในวันนี้เท่ากับดอกเบี้ยในวันหน้า 3. ความอดทนกับคำพูดของคนอื่น เมื่อคุณเริ่มออมเริ่มหาเงิน คนรอบข้างอาจพูดว่าไม่ต้องเครียดหรอก เดี๋ยวก็มีใช้ เก็บไปทำไม ชีวิตสั้นจะตาย หาเงินมาแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้ม อย่าให้คำพูดเหล่านั้นมาทำลายแผนการของคุณ 4. ความอดทนกับอารมณ์ตัวเอง บางวันคุณจะรู้สึกท้อ บางวันจะคิดว่าเราทำไปทำไม บางวันอยากเลิก วันแบบนั้นให้ถอยออกมานิดหนึ่ง พักใจแล้วกลับไปดูเป้าหมายเดิม ดูสมุดบัญชี ดูยอดออม แล้วถามตัวเองว่า อยากรู้สึกแบบเดิมตอนสิ้นปีไหม ถ้าไม่ก็กลับมาเดินต่อ 5. ความอดทนคือคุณสมบัติของคนรวย ลองศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน คุณจะพบว่าทุกคนล้วนผ่านจุดที่ยากลำบากมาก่อน ไม่มีใครที่รวยจากโชคช่วยอย่างเดียว พวกเขาอดทน อดกลั้น เสียสละและยอมเหนื่อยในช่วงแรก สรุปบทนี้ ถ้าคุณอยากมีเงิน 50,000 ใน 1 ปี คุณต้องพร้อมที่จะอดทน ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่ต้องอดทนกับตัวเอง กับสังคม กับความรู้สึก แล้วคุณจะเห็นว่าความอดทนเล็กๆ ในแต่ละวันจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้จริงๆ บทที่ 10 เปลี่ยนเงิน 50,000 ให้โตต่อ อย่าหยุดแค่นี้ สมมุติว่าคุณทำได้แล้ว เก็บเงินครบ 50,000 ใน 1 ปี คำถามคือ จะทำยังไงกับเงินก้อนนี้ อย่าปล่อยให้มันนอนนิ่งอยู่ในบัญชี คุณอุตส่าห์ฝึกวินัยหาเงิน อดออมมาทั้งปี ต่อยอดนะครับ เพื่อให้เงินนี้โตขึ้น และช่วยให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินในอนาคต 1. แบ่งเงินก้อนนี้เป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 เงินกันฉุกเฉิน 15,000 บาท ฝากไว้ในบัญชีที่ถอนได้ทันที เช่นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ดอกเบี้ยน้อยก็ไม่เป็นไร แต่นี่คือกันตายของคุณ ส่วนที่ 2 เงินลงทุนระยะยาว 25,000 บาท นำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่คุณเข้าใจ เช่น กองทุนรวม หุ้นที่ศึกษามาอย่างดี พอร์ตลงทุนแบบ DCA ปล่อยให้เงินทำงานแทนคุณ เรียนรู้ไปพร้อมกัน ส่วนที่ 3 เงินพัฒนาตัวเอง 10,000 บาท ใช้เรียนคอร์สออนไลน์ ซื้อหนังสือดีๆ หรืออุปกรณ์ที่ช่วยให้คุณหารายได้เพิ่ม การลงทุนในตัวเองให้ผลตอบแทนดีที่สุดเสมอ 2. ตั้งเป้าหมายต่อยอดในปีหน้า ถ้าปีนี้คุณเก็บได้ 50,000 ปีหน้าทำให้ถึง 100,000 ใช้สูตรเดิมเลยครับ แต่เพิ่มความรู้และทักษะเข้าไปอีก เช่น ปีนี้คุณขายของออนไลน์ได้กำไร 3,000 ต่อเดือน ปีหน้าเรียนรู้เรื่องโฆษณา ยิง ad ทำ SEO รายได้อาจพุ่งเป็น 10,000 ต่อเดือน แค่ไม่หยุด คุณจะไปไกลกว่าที่คิด 3. แบ่งปันบ้าง เล็กน้อยก็ยังดี เมื่อคุณเริ่มมีมากพอ ลองแบ่งปันเล็กน้อยให้กับคนรอบข้าง พาครอบครัวไปกินข้าว ซื้อของขวัญให้แม่ สนับสนุนเด็กยากไร้ เงินบางส่วนที่คุณให้ไปอาจไม่ทำให้คุณรวยขึ้น แต่จะทำให้ใจคุณอิ่มขึ้น และคุณจะเข้าใจว่าเงินที่มีค่าที่สุดคือเงินที่ได้ใช้เพื่อสร้างความสุขให้คนอื่นด้วย ข้อคิด การมีเงิน 50,000 บาทใน 1 ปี ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม แต่ต้องเริ่มวันนี้และเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้จริง อย่ารอให้เงินก้อนใหญ่ลอยมาหา แต่จงสร้างเงินก้อนเล็กทุกวัน แล้ววันหนึ่งคุณจะมีมากกว่าที่ฝัน ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจากคลิปนี้ กดติดตามช่องไว้เลยครับ เพราะคลิปต่อไปจะช่วยให้คุณเก็บเงินก้อนแรกได้ง่ายขึ้น และ